สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดขนลุกอีกแล้วกระบะทรงซิ่งเสยท้ายเฟอร์รารี่หรูคันละกว่า ยี่สิบ ล้าน อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอแต่ข่าวคราวช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาบอกเลยว่าทำเอาคนใช้รถใช้ถนนขนลุกเมื่อพบว่าอุบัติเหตุกระบะชนโรลส์รอยซ์ค่าซ่อมหลักล้านปลายล่าสุดแค่เห็นคลิปสั้นๆก็ทำเอาขนลุกเช่นเดียวกันเมื่อปรากฏคลิปกระบะทรงแต่งซิ่งเสยท้ายรถซุปเปอร์คาร์สุดหรูเฟอร์รารี่สีแดงบริเวณแยกแห่งหนึ่งซึ่งพื้นถนนดูค่อนข้างเปียกเหมือนฝนเพิ่งตกทำให้ถนนอาจจะลื่นซึ่งกระบะดูเหมือนจะเบรกไม่อยู่แล้วเสยท้ายขณะกำลังเลี้ยวทางแยกโดยผู้เห็นเหตุการณ์ดังกล่าวได้เขียนเอาไว้สั้นๆว่าโรลส์รอยยังเคลียร์กันไม่จบวันนี้กดเฟอร์รารี่อีกแล้วท่ามกลางคอมเมนต์จากชาวเน็ตที่เข้าไปถามเหตุการณ์พร้อมระบุว่าคันนี้น่าจะเป็นเฟอร์รารี่ Portofino M ราคา ยี่สิบเอ็ด ล้าน Enjoy ครับผมทั้งนี้สำหรับรถโรลส์รอยรุ่นโกที่เพิ่งชนไปมีการเปิดเผยค่าซ่อมเอาไว้เฉพาะฝากระโปรงท้ายประมาณ ห้าแสน บาทกันชน สามแสน บาทเซ็นเซอร์ถอยหลังประมาณ หนึ่งจุดสอง แสนบาทไฟท้ายข้างละ สามแสน บาทปลายท่อไอเสีย หนึ่งจุดห้า แสนบาทโช้คไฟฟ้า สองแสน กว่าบาทโดยค่าซ่อมรวมประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทแต่ยังไม่รวมค่าแรงและค่าทำสีที่สำคัญถ้าการชนรุนแรงไปถึงคานรถด้วยจะต้องเสียอีก หนึ่งจุดห้า ล้านบาทขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ